สวัสดีค่ะ และวันนี้เราอยู่กับตัวอย่างซีรีส์
เฮ้ย
โปรเจกต์พี่เจตคนกลางเนี่ยอยู่กับ MandeeWork เนี่ยมาสักระยะแล้ว
อืม
แต่อันเนี้ยคือใกล้ความจริงละ
ที่สุดละ
คือใกล้จะได้ดูจริง ๆ แหละรอบเนี้ยคือรอบนี้ไม่จกตาแล้ว คือมาแน่อะมาแน่
มาแน่มาแน่
มาแน่ภายในปีนี้แน่อะเออภายในเดือนนี้แน่ ๆ เลยนะคะ จากที่เราได้เห็นชีวิตของคุณพี่เจตเนี่ยอยู่ในเรื่อง
อย่าเล่นกับ
อานนท์
อย่าเล่นกับอานนท์
อานนท์ ใช่
คิงที่ฉันตามหา
เออ
หลังจากที่เราได้เห็นชีวิตคุณเจตไง ในอย่าเล่นกับอานนท์มาแล้วไงเราก็ได้เห็นคุณไม้นิด
ถูกต้อง
นิด
นิดเดียว
เดียว
นิด
ตอนจบ
นิดเดียวจริง
เดียวจริงๆเออ
เลย
อันนี้เราจะได้เห็นไม้แบบมาเต็มๆแล้วไม้หน้าสามแล้วรอบเนี้ย
ต้องแล้ว
ตีตายแล้ว
ๆตีให้สลบเลย
ตีให้สลบเลย เออ ถ้าไม่มาดูกัน อ่ะ ไปดูกันพี่เจตคนกลางนะคะ
เจ
นั่นไง
อุ้ยสวยอะ
อุ้ยย้อนไปตั้งแต่เจตไอเนี้ย
อยากฝากช็อกโกแลตกล่องนี้ให้คิงได้ไหมอ่ะ
อ๋อ
เอา
ขอบคุณนะ
อ๋อเป็นคนกลางเป็นสื่อกลาง
เออ
ว้าย
ไม่มาครับ พี่เอากลับไปเถอะครับ เอื้อมันคงไม่รับอะครับ ขอบคุณนะเจ เอ้ยเจฝากบอกเอื้อนะ
ตัวกลางไง
โอ้ย
กูรอข้างล่าง เจกูฝากบอกมันด้วยนะ
คิง
วันนี้กูกลับคอนโด พี่จะวันนี้ใช่ไหมเอื้อ
กินอาหารแบบนี้มันไม่มีประโยชน์
อุ้ย
ลูกคนกลาง
รู้ไหม
กินผักบ้างนะ
อีโก้
ก็
เจดชานมไม่ต้องไปกิน
ลูกคนกลาง
พี่เจตคนกลาง แต่จากคนกลางกลางกำลังจะมีคนกลางดาว
ว้าย
ชื่อ
หล่อมาก
ชื่อเล่นชื่อไม้ต้องการฝึกงานในตำแหน่งกราฟิกครับน้องฝึกงานคนแรกของกูเกซี่โปรไฟล์ดี
รับ
น้องฝึกงานกับรุ่นพี่ฝึกรัก
โอ้โห
อุ้ย
พี่เจสอนผมด้วยได้ไหมครับ โอ้
อ่ะน้องฝึกงานกูเล่นกูละ
พี่เจครับช่วยทอดโมเรียนนะครับ
เออ
ของโปรดเจนี่ว่าทำไมรู้ได้ไงครับ
เอา หรือว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องในโรงเรียน
แปลก
Morning ครับ Morning ครับ
เอา
ดูเหมือนว่าหัวใจของคุณเต้นเร็วผิดปกติ
เดี๋ยวผมช่วยนะครับ พี่เจน่ารักมากเลยนะครับ
ไอ้กูกินมุมมามาก
พี่เจพี่
ยังไม่รู้ตัวอีก
ชอบว่ะ
หมากูว่าน่ารักแล้ว แต่พี่เจน่ารักกว่าอีกนะครับ
โอ้ย
ไม้จะบอกพี่น่ารักเหมือนหมาเหรอ
อุ้ย
หล่อเนาะ
ในแถวเลยนะคู่เนี้ยเอา
เออแล้วใหม่นะจ๊ะ สร้างสีสันเวอร์
อุ้ย
โกน่ารักโอ้มีสงกรานต์ด้วย
อุ้ยสงกรานต์ อุ้ย
อุ้ย
ไม้คิดอะไรอยู่อะแต่พี่ว่าพี่พร้อมแล้วไม้ ใครๆก็คงชอบไม้ใช่ไหม ผมไม่รู้เหมือนกันครับผมสนใจแค่พี่เจคนเดียวครับ
MandeeWork เขาไม่สิ้น
พี่เจครับ
อุ้ย
ชานมไข่มุกหวานร้อยของชอบพี่เจครับ พี่เจไม่กินหรอครับ กินกินกิน กินผมหรือว่าชานมไข่มุกครับ
โอ้โห
ตายแล
เริ่ม 10 พฤศจิกายน
้ว
2023
ค่ะสิริขอบคุณค่ะ
ดีเลยเนี่ยแค่ตัว trailer อ่ะ
Boys Love ไง boy love ไง
โอ
ติวเตอร์ยิมคือแบบหล่อมากเลย
้
โอ้ย
อ่ะ
โอ้
จากแบบเขาเรียกว่าฉันชอบบทนั้นมาเลยอ่ะจากน้องฝึกงานกับพี่ฝึกรักอ่ะ
เออ
พี่มันไม่เป็นภาษาเราต้องฝึกเราต้องสอนมันอ่ะ
ใช่
เขินแรง
แต่ เนี่ยพี่ก็แบบมีความแบบร้ายๆอยู่นะแบบแอบ
มันซื่อ
มันซื่อ
ซื่อหมายถึงว่าความร้ายหมายถึงว่าแบบความซื่ออ่ะมันจะแบบอบอวลด้วยความร้ายที่ข้างในนั้นนะแบบอ่อยน้องหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
น้องก็จะมีความแบบอ้อยไงเออเข้าใจว่าเนี่ย
เราสรุปไลน์ปะ
สรุปผมพูดอะไรเมื่อกี้
เออชอบเออเข้าใจไหม
เดี๋ยว
ไม่คือสรุปคือ ไม่ถือว่าน้องซื่อนะ
ใช่ซื่อด้วยความซื่อความอ้อยของน้องเนี่ย
สรุปน้องซื่อหรือมึงซื่อตอนเนี้ย
กูซื่อบื้อ
เอา
ไม่ใช่
โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวกูไปอ่านเรื่องย่อดีกว่า
เออไปอ่านเรื่องย่อไปไป
กูมีหนังสือนะ
เออ
เดี๋ยวกูไปอ่านเรื่องย่อดีกว่า
ที่แบบบอกว่าความซื่อของน้องอะคือร้าย
เออไป อืม
แปลอะไรก่อน
ไม่ได้ขึ้น
ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยตายแล้ว
ไปก่อนนะไปก่อน
ฉันชอบน้องยิมอ่ะเอา
น่ารักเนาะ ชอบความแบบว่าความที่ไม่ได้สนใจผู้ชายอ่ะ ก็ฉันเป็นคนแบบนี้ฉันจริงจังกับสิ่งที่ฉันทำ
เขาอาจจะสนใจก็ได้นะมึงเป็นกลยุทธ์ไง
ก็เรื่องของเขาเรา
เออ
เหมือนเราไง
เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่รู้ไง
ฉันเห็นด้วยกับเธอฉันว่าเนี่ยแบบน้องแบบมีความสนใจ
อีกแล้วคำว่ากลยุทธ์อีกแล้ว
แต่ที่สำคัญคือจาก King Power สู่ไม้หน้าสามอ่ะเข้าใจฟิวปะ <gasps> มันต้องมีพลังมากแน่เลยอ่ะ
เขาจะมาตีหน้าเธอหรือเปล่า
อุ้ย
ได้ สองเขาเรียกว่าอะไรสอง power รวมกัน มึง King Power กับไม้หน้าสามอ่ะอยู่ในเรื่องเดียวกันน่ะ
มึงเริ่มตั้งฉายาอะไรแปลกๆให้น้องด
เอีอ
คิงคนนี้แหละที่ฉันตามหาเข้าใจฟิวปะเออไม้มันก็น่ารักนะ
อ๋อ
เราจัดรายการคู่ไหม เราดูเพ้อๆเนี่ย เราดูเป็นรายการผู้หญิงอะ
กูยินดีนะกูยินดีกูแหงยินดีนะ
เราดูว่าคิง
มึงดูพูดไปเรื่อยอ่ะ
เออไม
ตายแล้ว เออ้ไม้แต่ไม้ดีจริงแม
ไง ไม้ดีจริง
่ เออ
อยากเป็นแก้วหน้าม้าเลยอ่ะไม่รู้
ถือไม้เหรอ
แก้วหน้าม้าก็ไม่ได้ถือไม้ด้วยนะ
ไม่ได้มาเกี่ยวกับไม้อะไรอ่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรวะ
อ้าวเขาถืออะไรอ่ะ
เธอต้องบอกว่าเธออยากเป็นปวก เธอได้กลิ่นไม้
เอ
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 อ
อ
อ
ตัว
ปวกคนกลาง
อ้าว
บวกคนกลาง
อ้าวเอาดิเป็นดิ
บวกตัวกลางบวกตัวกลาง
เออเออเขาอยู่
เออ
เอ้ย
ก่อนจะได้กินก็โดนฆ่าตายก่อนโดนฉีก
อ้าว
กำลังจะเข้าซีนโรแมนติก
ชอบอะไรพี่เฮงชอบอะไร ชอบอะไรเห็นว่าชอบเห็นว่าอุ๊ยชอบบ้าอย่างเงี้ย
ชอบนอน
ชอบความที่เขาไม่สนใจผู้ชายหรอ
อ๋อเออชอบจริง
ชอบจริง อืม
ก็ชอบจริตชอบจริตนายเอกแบบนี้แบบมีความบอกว่าเออไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจใช้ชีวิตไปแต่เขาอะดันมาชอบเราเองที่แบบเราเป็น
อืม
อ๋อ
แบบนี้อะไรอย่างงี้แล้วก็แบบมีความพยายามที่จะแบบพยายามจะเอาใจคนที่แบบไม่รู้ภาษีภาษาจนทำให้แบบว่าเกิดเป็นมวลความรักของทั้งคู่
อืมคือตัวของพี่เจตเนี่ยก็ไม่เขาเรียกอะไรก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแต่
เออ
ก็มีความเป็นคนก็อุ้ยน้องมันน่ารักเนาะอะไรเงี้ยแต่
เออก็ปลื้มปลื้ม feel
เออ
ใช่
ปลื้ม feel อะไรไป
แต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เป็นแฟนกับน้องมันหรอกอะไรเงี้ยซึ่งนี่อีกคนแบบเนี้ยโดนจีบชิบหายมันก็ไม่รู้ตัวนะก็ไม่รู้เรื่องนะเขาพูดขนาดนั้นแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องนะ
เออ เออเออ
เป็นคนซึนไงเป็นคนซึน
อืม
ฮะ
เป็นคนซึน
เป็นคนไม่รู้ความ
เออกูค่ะ
เหมือนน่ะ น่ารักเหมือนหมาอย่างเงี้ย
อุ้ย
เออ
เออ
เออดีดีจังเลย
เขาบอกว่าอุ้ยพี่น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออน่ารักเหมือนหมา
เหมือนเลย
อื
หมา
ม
ไม่น้องน้องเล่นแล้วกันอ่ะมันรู้สึกว่ามันน่ารักจริงๆนะ
ไม่เอางี้ดีกว่า
แต่ถ้าสมมติว่าเราไปพูดกับเพื่อนเราเนี่ย
เอางี้ดีกว่าคำว่าเหมือนหมาของน้องกับของเราอะคนละอย่าง
เขาทำมาอย่างกัน
อืม
เข้าใจปะ
เออ
ของเราก็คือไม่สวยเหมือนหมาอืม
เออของเราคือน่ารักฟุ้งฟิ้ง
น่ารัก
ก็ใช่ไงไม่ใส่เหมือนหมา
กุ้งกิ้ง เอาเยอะ แกด่ากันเลยไหมอีพีหนึ่ง
ไม่ ไม่ ฉันไม่ได้ต้องการให้แกแบบไอ้นี่นะ มึงเราเหมือนคนบ้านั่งคุยกันนะ
เหมือนมาลอง
เราไม่มีจุดจบอ่ะ เราเหนื่อยอ่ะ
เหมือนวิญญาณตามอาฆาต
เอออ่ะมาเมื่อไหร่เนี่ย มาเมื่อไหร่
มา 10
มาวันที่10พฤศจิกายนนี้แล้วนะ
เออ
อืม
เออ
ศุกร์นี้
ศุกร์นี้แล้วอ่ะลงคลิปทันไหมเนี่ยตัวอย่างเนี่ยมาวันศุกร์นี้แล้วนะทุกคนดูทางช่องวัน31ก่อนนะแล้วก็รับชมย้อนหลังตอน
เออ เออ
5 ทุ่ม 15 ที่ไอฉีอีนะแล้วก็
จ้า
YouTube ของ Mandee Channel ด้วยไปติดตามกันน่าจะเป็นอะไรที่แตกแตนอยู่นะ
เออน่าจะสนุกอยู่นะ
นะถ้าหนังนะลงถ้ามีโอกาสก็จะเดี๋ยวมันจะมา react กัน
เอ
อืม
เนาะ
อ
นะคะก็เหมือนเดิมถ้าชอบคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนิดนึงโดยการกด
ไลค์แชร์ Subscribe
และสำคัญที่สุดอย่าลืมกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ